อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับ ผมไปกันเลย มาครับ มาน้องแมว Lucky Neko ในรอบนี้ทุนเหมือนเดิมนะหลักพัน 1,000 บาทเพื่อนๆ ก็ขอเริ่ม bet 8เลยละกันผมขอซื้อไม้แรกนะ จริงๆ อ่ะซื้อเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ 600 บาทไม้นี้ จะเป็นยังไงนะ มาลุ้นกัน โอ้โหตัวคูณเยอะมาก โอ้โหไม่จ่าย โอเคสวยนะ ป้าบ เกือบดี ก็ซื้อ600นะ ตัวคูณก็เหมือนเดิมนะ ก็จะจ่ายแบบ เกือบทุกช็อต แต่ตัวจ่ายนี่คือแบบน้อยมาก10ครับ โอ้โห ถ้าไม้แรกเปิดมาดีให้ผมว่าน่าจะดี แต่ว่า <laughs> โอ๊ยตายยังไม่ถึงครึ่ง โอ้โห เม็ดสุดท้ายนะสาธุ อ่ะเคนิดหน่อยคูณ28มาดี โอ้ยตาย อ่ะขาดทุนครับไม้นี้ไม่เป็นไรแต่ก็ยังได้สัก345ได้อยู่ ไปครับจัดกันต่อเลยแล้วกัน เป็นตาย่านเนาะ แต่ละครั้งที่มาน้องแมวคือแบบทำใจอยู่พักใหญ่นะคือใจหนึ่งอยากเล่นแบบสุดๆเลยแล้วอีกใจหนึ่งคือ รู้แหละว่าถ้ามาก็ต้องแบบ ใจแผ่วแหละเพราะว่าจ่ายค่อนข้างยาก ช่วงนี้อย่างที่บอก ตลอดว่า ผม ดวงไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ไปเกมไหนก็ตายสนิทครับ อ่ะไป ยังไงต่อล่ะ ยังไงครับมาดีบักเอ ยังไงครับ อืม สวยดิ โอเคครับยังไงต่อมาดิ โอ้โหย อ่ะเบ็ด20ได้อยู่นะ ไปครับ เปิดไปก่อนเนาะ3หมุนเอ้ย30หมุนครับ ขอแป๊บ อ่ะมาครับได้เรื่อยๆโอ้โหย จะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ยังไง ตัวคูณนะขอตัวคูณหน่อยขอแบบปุ๊บปั๊บ อย่างเงียบครับอ่ะเทอร์โบไปหน่อยดิ เป็นเกมที่แบบ ต้องใช้สติและก็ความใจเย็นนะ อย่างมากเลยบอกเลย ใครที่ใจร้อนนะวู่วามก็ ยิ่งหมดยิ่งยับอย่างเงี้ยประมาณว่ายิ่งหมดยิ่งเติมนะ อย่าทำครับ หมดก็คือหมดนะ ก็พักก่อน ไม่เห็นจะเป็นไรมันก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วเนาะ ก็ค่อยมาเล่นวันหลังก็ได้ บางที เกมมัน ไม่จ่าย ไม่จ่ายเลย ตายแล้ว มาดิ เบ็ด20นะ ไม่ท้อถอยครับ สวยดิ โอ้ย ฟรีเกม โอ้ย ลืมจนลืมอ่ะ กดจนแบบ ลืมแบบ ว่ามันไม่มีฟรีให้เราเลย โอ้ย ถ้าเราไม่ซื้อนี่ก็คือไม่จ่ายแล้วเนี่ย ไม่ได้เลย อุ้ย พัด โอ้โหย พัดนะ โอ้โหย พัด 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 ลมเพลมพัด พัด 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 โอ้ย ใจจะขาด อู้ เอาสิ ยากแหละ โอ้โห เงียบครับ สวยจัดมะขามป้อมยังไงยังไง มาสักทีเถอะ โอ้ย เฮ้ย มีโอกาสนะ ช่องอันน้อยนิดของเรา มาดปัดปัดปัด ได้เข้าสักฟรีนี่นะ คือดีใจนะ จ่ายไม่จ่ายไม่รู้นะ แต่ขอให้เข้าไว้ก่อน มันไม่เข้าครับท่าน โอ้โห หมดครับ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร น้องแมว Lucky Neko ในรอบนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ สำหรับวันนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อน <laughs> น้องแมวใครจะมาก็คิดดีๆ หรือบางคนอาจจะ จัดไม่เยอะแบบผมขึ้นเบ็ด20เนาะ สำหรับทุน 1,000 อ่ะ เอาเป็นว่าพี่ๆคนไหนเนาะที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ กราบสวัสดีครับ